เละตุ้มไป
เละมา
เละตุ้ม
อ่ะลงมาลงมา
อะไรเละตุ้มเป๊ะ
เนื้อนกกุ้งตัวใหญ่นะเบส ไหนเนี้ยเพียบเลย เนี่ยเอาเขย่าเขย่าน้ำ นี่กุ้งไข่เหรอเบส
ไม่รู้
ไหนได้ไหมนี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เนาะ
ดูดีๆ โอ้ เฮ้ยไอ้แต่แล้วมันไม่อยู่ในไอ้นั่นเยอะเลยเหรอน่ะ
ได้แต่หอย
มันคงเยอะอยู่หรอมั้ง
โอ้ว้าว เอานั่งดูพี่เบสนี่มาดูนี่นี่อุ้ยนี่ดูตรงนี้นี่นั่งลง
ไม่ออกนี่โนตาลายเย่เย่
อะไรวะโอ้ยเนี่ยตัวใหญ่นะเบส เอาลงมาเลยลงมาเบสลงมา
คน
นะลงไปเลยนะ
โหลมนะโหลมมีปิงด้วยนะ
ลมก็ลมไม่เป็นไรมีปิงก็ไม่เป็นไร
โอ้เมื่อวานนี้นี่ ลงไปกับพ่อจ๋าโอ้โหกลับไปเลยแต่ลูกตา
เอา
เอาไป
ช้อน
เบสลุยเออ
ไม่เป็นไรเอา เอาช้อนน่ะตัวใหญ่ๆนะ ได้ไหม
แต่มานี่ดูพี่เบสนี่
ได้อยู่
ได้ไหม เอา
หอยด้วยใส่น้ำด้วยดิ
เอาใส่ไปเถอะ เออใส่ไป
กุ้งมันก็จะลอย
นั่นแหละเออตักไป
เนี่ยไม่มาดูล่ะที่เวลานี่จะมา
นี่มันตายหรือมันเป็นวะเนี่ย
โอ้ยจะปลูกได้เยอะแน่เลย
เฮ้ยเบสปูนิ่ม เฮ้ยเบสปูนิ่มปูนิ่มปิดเลยลองจับดิ
ไอ้โป
ลองจับดิตัวมันนิ่ม
เอาไปทอด
มันจะลอกคราบเปล่า
เออ
พ่อเขาทอดที่ไม่เนี่ยน้ำจิ้มอ่ะ
เนี่ย
ที่เขาไม่ดักลานเอาดิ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 
อะไรแต้ม
มันกำลังจะลอกคราบ
ไม่กล้าจับ ไม่กล้า
มันนิ่มมันนิ่ม
มันไม่กล้าจับมันกลัว
มันนิ่ม
มันเคยโดนหนีบ
ตัวนิ่มปิดเลย
พี่เบสนี่
เอา
เบสยกยกสุ่มนี่ลูกได้เยอะไหม สุ่มแล้วเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะ ของใครไม่รู้
ของลูกปู่เปล่า
เฮ้ยหลวงปู่ผมไม่ใช่
เบส